วัดครูบาไม่มีการถวายเทียนพรรษาไม่มีการถวายผ้าอาบน้ำฝน นะ แต่วันนี้ก็มีญาติโยมนำโซลาร์เซลล์มาถวายนะเพราะว่าครูบาได้มีเจตนาอย่างนั้น นะครูบามีเจตนาที่จะไม่สนับสนุนการถวายเทียนอีกต่อไปในสำนักของครูบา ไม่ใช้เทียนไม่ใช้ธูปเนาะไม่ใช้เลย นะไม่ใช้เลย นะไม่ใช้เลยไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ไม่ใช่ พิจารณาโดยแยบคายแล้วไม่เกิดประโยชน์เลยสำหรับการจุดธูปจุดเทียนเป็นโทษ เป็นโทษต่อร่างกาย ควันธูปควันเทียนมีแต่สารที่เป็นโทษทั้งนั้น แล้วก็ เหตุผลในการจุดธูปเทียนก็ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ครูบาจะพูดถึงให้ฟังว่า ธูปเทียนนี้ไม่ใช่หลักธรรมวินัยเด้ ธูปเทียนนี้ไม่ใช่ธรรมวินัย บางคนมาบอกว่าที่ครูบาบอกว่าไม่จุดธูปจุดเทียนเนี่ยครูบาไม่รักษาพระธรรมวินัยว่าไง ธูปเทียนไม่ใช่พระธรรมวินัยพระธรรมวินัยเป็นอันเรารักษาดีแล้วและเราจักรักษาต่อไป นะคือข้อวัตรปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ นะส่วนธูปเทียนเป็นเรื่องนอกแนวเป็นเรื่องนอกเหนือ จากพระธรรมวินัยคือเป็นเครื่องใช้เครื่องอาศัย เป็นของใช้เลย ครูบาจะเปรียบเทียบให้ฟัง ของใช้เหมือนแต่ก่อน เราใช้พาหนะใดในการเดินทาง เราใช้เกวียนใช่ไหม แต่สมัยนี้เราใช้รถ เนี่ย ถ้าเราจะไปยึดถือสมัยพุทธกาลเราก็ต้องไปนั่งเกวียนอยู่ เราใช้รถไม่ได้หรือแม้แต่การไถนาแต่ก่อนเขาใช้ วัวใช้ควายไถ อันนี้เราใช้รถไถเห็นไหม คือเครื่องใช้มันจะพัฒนาไปตามยุคตามสมัย ไม่ได้เกี่ยวกับหลักธรรมหลักวินัยเด้ เทียนธูปนี่ก็เหมือนกัน เทียนแต่ก่อนก็คือไฟนั่นเอง พูดง่ายๆเลย เทียนนี่คือหลอดไฟนั่นเองแต่ก่อน ตั้งแต่คนจนจนถึงพระมหากษัตริย์ก็ใช้เทียนนี่แหละ ท่านเรียกว่าปฏิปฏิปะเครื่องทำแสงสว่าง สิ่งที่ทำให้เกิดแสงสว่างในตอนกลางคืนเพื่อใช้ในกิจการนั้นๆ ที่พระพุทธเจ้าให้จุดเทียนก่อน เพราะว่ากลัวจะไปเหยียบกันกลัวสัตว์มีพิษ คือให้เปิดไฟนั่นเอง เข้าใจไหมล่ะ นั่นไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่เรามาเรียนรู้กันในภายหลังนะปราชญ์บัณฑิตภายหลังเขาสมมติ ขึ้นมา ว่าเทียนสองดอกแทนพระธรรมวินัยนะ ธูปสามดอกแทน พระคุณของพระพุทธเจ้านะ ดอกไม้แทนอันนั้นนี่ คือเขาสมมติขึ้นมา ไม่ได้เป็นของเก่า ดังนั้นต้องแยกแยะให้ออกครูบาจึงพาเลิกสิ่งที่มัน ฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยวัดวาศาสนาต่างๆเรา ชาวพุทธเราเปลืองเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นมากมายเลย มาทำความเข้าใจกันเถอะ สิ่งใดไม่จำเป็นตัดออกให้หมด ที่ไม่ใช่ธรรมวินัย เป็นเรื่องคนทำขึ้น สมัยนี้ก็คือถวายเทียนก็คือถวายแสงสว่าง จะเป็นหลอดไฟก็ตามเป็นโซลาร์เซลล์ก็ตาม นอกจากสถานที่นั้น ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงโซลาร์เซลล์เข้าไม่ถึง จำเป็นต้องจุดเทียนอันนั้นต้องใช้เนี่ยมันต้องเกิดความเข้าใจอย่างนี้ เนาะ ไม่ต้องไปกลัวโรงงานผลิตธูปเทียนเขาเจ๊งหรอกให้มันเจ๊งไปเลย ให้มันเจ๊งไปเลยสิ่งที่ไม่ใช้ประโยชน์เนี่ย แสดงว่าเรา ไม่มีปัญญาพอที่จะใช้ชีวิตนะ มีบางคนบางท่านบอกว่าท่านไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็เจ๊งอย่างน้อยคนก็มีงานทำว่างั้น แสดงว่าท่านไม่ได้ช่วยเขาจริงๆนะ การช่วยคนจริงๆคือช่วยให้มีสติปัญญาให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ทีนี้เราจะไปรักษาความงมงายของเขาไว้ อันนั้นไม่ใช่ฐานะของพระภิกษุเราเนาะ
ว่าสมยิ่งแล้วว่าสมแก้วเมืองว่าสมลือเรื่องเรื่องเหลื่อมบ่แป้วว่าสมยิ่งแก้วการป้อนแก่นธรรม